สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้ ฤาษีผสมมาใหม่อีกสองสีนะคะนี่ค่ะ ก็ ยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เพราะว่ารู้สึก ต้นเขาจะแกลนๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยว บ้านไร่วังพยอมก็จะมาชำนะคะชำเพื่อขยายพันธุ์นะคะ เพราะเป็นสีที่อยากได้อยู่แล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็คิดว่ามองไม่ผิดนะคะ ว่า ต่อไปเขาจะเป็นสีเหลืองสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีขอบสีน้ำตาล ถ้าใช่ก็โอเคนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูชมพูบานเย็นนะคะ เหลือง แล้วก็เขียวน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบหยักนะคะ ก็คือ เป็นเรียกว่าที่ได้มาใหม่นะคะ ถึงจะราคาแพงนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ นึกว่าอุดหนุนผู้สูงอายุนะคะ ก็ได้มาสองถุงดำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาชำนะคะ เพื่อการขยายพันธุ์แล้วก็ ต่อยอดสร้างเป็นอาชีพได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การขยายพันธุ์หรือสีผสมนี้ก็ จะทำได้หลายแบบนะคะ ได้ทั้งการตัดกิ่งปักชำ แล้วก็การเพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ได้ทั้งสองแบบ แต่การเพาะเมล็ด ก็ ต้องปล่อยไว้นะคะ ปล่อยไว้ให้ ต้นเขาสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีเมล็ด เราถึงจะ นำมา ขยายพันธุ์นะคะ ก็ใช้เวลานานนะคะ หลายเดือนกว่าจะได้นะคะ สู้การ ขยายพันธุ์ด้วย ตัดกิ่งปักชำแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ตัดใบเก่าออกให้หมดนะคะ เพื่อตรงโคนนี้เขาจะได้แตกขึ้นมาใหม่ อุ้ยต้นนี้ทำท่าเหมือนจะไม่ค่อยรอด กิ่งนี้กิ่งตัดให้เขาสั้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็บำรุงใหม่นะคะ รู้สึกว่าดินของเขานี่แข็งมากนะคะ อันนี้มาไล่ของพยอมมาแล้วก็มาลดน้ำนะคะ แช่น้ำไว้เลยนะคะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยคอกบำรุงนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะมาปักชำกันนะคะ การปักชำก็ไม่ยากนะคะ แต่ก็ไม่ง่าย ดินเรา ถ้าเป็นดินธรรมดาเลยก็จะดีนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า เป็นดินผสมแล้วไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะคะแต่ก็ชำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีผลยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่าดินตรงนี้ก็ มีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ตอนใส่ถุงมาต้นเอ็นเลย ก็ปักชำไว้ก่อนนะคะ เป็นสีที่สวย ทั้งหมดเลยก็มีอยู่200กว่า สายพันธุ์กว่าสีนะคะ ก็เราก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะอยากจะปลูกในสวนให้เต็ม พอตอนนี้ปลูกไว้สีสวยมาก เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปอัปเดตให้ดูนะคะที่ปลูกไว้หน้าสวนนะคะ กับทางเข้าบ้าน สีเริ่มสดมากเลยตอนนี้เพราะว่าเขา ได้แดดเต็มวันนะคะ การที่เราจะให้เขาสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นั้นถ้าแต่แดดเต็มวัน รับรองได้สีสวยแน่นอน น้ำไม่ต้องลดเยอะนะคะ ลดพอแค่ให้เขาดูดซึมได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัด ต้นนี้กันนะคะ กิ่งเขาแบบนี้ เขามีมาหลายสีนะคะแต่ก็เป็นสีที่ซ้ำกับของบ้านไร่วังพยอมก็เลยไม่ได้เอามานะคะ เพราะว่านี่ก็เกือบร้อยแล้วสองต้นสองถุงดำนี้ก็เกือบร้อยแล้วนะคะ คือ ถ้าเรามองดูก็คือต้อง ดู ว่า เรานำมาขยายพันธุ์แล้ว จะได้ มากน้อยขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเชิงธุรกิจนะคะ เราก็ จะต้องดูการ เขาเรียกอะไรล่ะ การตอบรับนะคะ นี่ค่ะเราก็ตัดหมดนะคะ คือตัดอันนี้รอยเขาตัดออกไปแล้วนะคะก็คือ อาจจะตัดไปชำใหม่หรืออาจจะ แต่ดินเขาแข็งมากเลย คือเขาย้ายคือเขาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนกระถางใหม่ เปลี่ยนจากถุงคงจะซื้อมาถุงแล้วขายไม่หมดก็ต้องขยายเพราะต้นใหญ่ขึ้นก็ต้องขยายแล้วก็เพิ่มราคาเพราะไหนจะถุงไหนจะ วัสดุปลูกนะคะ อันนี้ก็ เป็นธุรกิจ ในการ ขายของนะคะ นี่แล้วก็ กดให้แน่นๆนะคะ ที่บาลังพยอมใช้กระถางนี่ก็จะได้ ไวนะคะการกรอก ดินลงถุงนี้ ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวจะ ต้องออกไปส่งของนะคะ ทำงานไม่มีวันหยุดนะคะวันเสาร์ก็ไม่หยุดนะคะ สำหรับเกษตรกร วันเสาร์อาทิตย์ วันนักขัตฤกษ์ไม่มีวันหยุดนะคะ ไม่เหมือนห้างร้านบริษัทข้าราชการวันหยุดก็ยังมี แต่งานเกษตรเป็นงานอิสระ เป็นงานที่ เป็นนายตัวเอง เป็นงานที่ รับผิดชอบด้วยตัวตนของตนเอง อันนี้ รู้สึกกิ่งเล็กใส่สองกิ่งเลย กันไม่รอดถ้ารอดแล้วเราแยกได้นะคะ ถ้าเราอยากให้ต้นเตี้ยป้อมไม่ให้สูง ก็อยู่ในที่แจ้งนะคะต้นเขาจะเตี้ยแต่ถ้าเราอยู่ในที่ร่มแล้วก็เบียดเสียดกันแน่น ต้น ฤาษีผสมนี่จะดีดตัวขึ้นสูงเร็วมากนะคะต้นผอมปรีดพุ่งเหลียวเลยนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจต้นไม้นะคะการปลูกต้นไม้แต่ละชนิด เราต้องเข้าใจต้นไม้ อันนี้ถ้าเราปลูกจิ้มไว้ตากแดดนะคะ ตั้งไว้ที่แดด ประมาณ 50% ก็จนกว่าเขาจะแตก รากแตกใบแตกยอดนะคะ ก็ จะทำให้ต้นเขาเตี้ยแคระ แต่พุ่มสวยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อันนี้ก็จะตั้งไว้ตรงนี้เลย สำหรับต้นนี้นะคะ ได้ 7 2 4 6 7 ได้ 7 ได้ 7กระถางนะคะ ส่วนอีกสีนี้นะคะได้5กระถาง นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็ได้5กระถาง กับ7กระถางก็เป็น12กระถาง ถ้าขาย กระถางละ10 บาท เราก็จะได้120 บาทนะคะ ก็ เห็นกำไรเหนาะๆแล้วนะคะ เพราะว่าต้นเดิมยังอยู่นะคะ ยังได้เป็นแม่พันธุ์ต่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ ที่เราปักชำนะคะ คือมีถุงอะไรก็ชำนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ ต้นเขาจะแคระแกนแต่พุ่มสวยนะคะ แล้วก็สีจะสวย ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถุงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นแบบนี้นะคะ ก็ต้นละ10 บาทนะคะ นี่ค่ะ มีรากออกแล้วปลูกได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการชำตากแดด คือไม่มีการอยู่ในร่มเลยนะคะ ปักชำกลางแดดแล้วก็แดดเต็มวันเลยนะคะ นี่ค่ะ สีเริ่มสวยนะคะ พอรากเขาติดดีสีก็จะเริ่มสวยขึ้นนะคะ นี่เลมอนก็สวยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นครูของพี่สิริรัตน์นะคะ สิริรัตน์การ์เด้นนะคะ นี่ค่ะ ก็ปักชำกลางแดดเหมือนกันนะคะ พอดีเลยกิ่งเขา หักลงมาก็เลยตัดมาชำไว้นะคะ ก็เป็นแล้วนะคะ ก็จะมีหลายสีแต่ก็ไม่ทุกสีนะคะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ชำตากแดดเหมือนกันนะคะ ปักชำตากแดด นี่ค่ะ กอใหญ่ สวยเลยนะคะ อันนี้ก็แยกลงกระถางได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้แยกลงนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเวลานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ